สวัสดีครับ C CoCo นะครับ วันนี้ผมก็จะพามา ชม ลูกที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ต้นนี้ก็ ก็อายุเยอะเหมือนกันนะครับ เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับ คือ ลูกกะลาเขาหลุดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีแมลง เข้าไป โอ้โห เต็มเลยนะครับ น่าจะมีแมลงเข้าไปกัดกินที่ลูกเขาเนาะ ก็เลยทำให้ ขั้วเขาเน่านะครับ ต้นเขาก็ยัง ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาลูกกะลาเขาออกนะครับ แล้วก็ ฟื้นฟูดูแลเขาต่อไปเนาะ เมื่อสักครู่ผมก็ทำการ ตัดแต่งกิ่งอยู่นะครับ แล้วก็เห็นมีแมลงวิ่งออกมาเต็มเลย ผมก็เลยจับที่ลูกกะลาเขา ปรากฏว่า หลุดนะครับ นี่นะครับ น่าจะมี แมลงตัวเล็กๆครับ เข้าไปกัดกินเขาเนาะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยงแบบไม่มีกะลาเนี่ยครับ เพราะรากเขาสวยดีครับ ผมยกเขาขึ้นมาแล้ว โอเคครับ ถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็ ช่วยกดติดตามนะครับ กดแชร์ กดไลค์ แล้วมีอะไร แปลกๆใหม่ๆอัปเดต แล้วผมจะ มาให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ C CoCo นะครับ Subscribe กันด้วยเหรอครับ สวัสดีครับ